ต้องออกวงการเพราะท้องตอน ยี่สิบเอ็ด ชีวิตปัจจุบันกันตา ดานาว หวนคืนจอหลังเป็นพนักงานออฟฟิศ สิบหก ปี เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสุดสวยที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังมากในอดีต แต่กลับห่างหายจากวงการบันเทิงเพราะตั้งท้อง วิกกี้-กันตา ดานาว ออกมาเปิดใจถึงลูกชายทั้งสองคนที่ตอนนี้โตเป็นตำรวจทั้งคู่ ถ้าย้อนไปเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ สิบหก น่าจะ สามสิบ กว่าปี คือเขาหาคนพูดภาษาอังกฤษได้ หาคนหน้าตาลูกครึ่ง เมื่อก่อนจะมีโมเดลลิ่งมาตามโรงเรียนนานาชาติ เริ่มต้นประมาณนั้นเลยพอเราได้ภาษาแล้วละครเรื่องแรกเขาต้องการนางเอกไปอังกฤษด่วน ภายในสองอาทิตย์ แล้วก็ท้องตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ตอนมีลูกแล้วก็ ยี่สิบสอง แต่งก่อนท้อง ตอนนั้นยังถ่ายละครอยู่ ท้องสองคน ปี สามหก กับ สามเจ็ด พอเราเป็นคุณแม่ใหม่ๆจะเซนซิทีฟมาก เจอเรื่องราวของลูกคนอื่นรับไม่ได้ร้องไห้ เหมือนจะซึม มันจะเป็นปกติของคนมีลูกใหม่ๆที่ไม่กลับมาทำงานในวงการบันเทิงไปทำงานออฟฟิศ พอตอนแรกกะเลี้ยงลูกแป๊บเดียว พอลูกเข้าโรงเรียน เดี๋ยวกลับมา สรุปยาวจนลูกประมาณมสองถึงมสาม ตอนแรกนึกว่าลูกติดเรา เปล่าหรอก เราติดลูกมีช่วงหนึ่งมีผู้ใหญ่ที่สนิทกับสามีเขารู้สึกว่าลูกโตแล้ว แล้วเขาก็ทราบว่าเมื่อก่อนเราทำงานอะไร ไม่ควรอยู่เฉยๆ ต้องทำงาน เขาก็แนะนำติดต่อประสานทุกอย่าง ว่าจะต้องมาทำงานที่บริษัท King Power ดูแลแผนกต้อนรับเรื่องการบริการ ทำงานที่นี่ใหม่ๆ เท่าที่คนอื่นเล่าให้เราฟังด้วยความที่เราเป็นนักแสดง เข้ามาเหมือนเขาต่อต้านก่อนเลยเรามาจะต้องเรื่องเยอะ เป็นดารามาต้องเรื่องมาก ที่สำคัญเรามาในฐานะหัวหน้า ตอนนั้นคุณลูกคุณสามีให้กำลังใจมากค่ะ คือชีวิตเราจะอยู่ตรงไหนต้องทำความเคยชิน เหมือนเราอยู่ในโซนของเราต้องเปลี่ยนชีวิตตามสถานการณ์ไป เราเคยอยู่ในวงการบันเทิง อยู่ดีๆก็ไปเป็นมนุษย์เงินเดือน เราก็ต้องเข้าใจเขา ซึ่งบางทีเราก็ต้องปรับตัว ที่บ้านก็จะเป็นคนให้กำลังใจ ส่วนเรื่องลูกยอมรับว่าทั้งห่วงและหวง คนโตเป็นตำรวจชื่อเล่นนิกกี้อายุ ยี่สิบหก อยู่นครราชสีมา คนเล็กน้องไม้ ทั้งคู่เป็นตำรวจชั้นประทวนอยู่จังหวัดนครราชสีมาทั้งคู่เลย ไม่ได้ห้ามลูกมีแฟน คือเราก็ไม่ได้ห้ามตรงๆ แต่อยากให้ดูดีๆ ลูกสะใภ้อยากได้ประมาณไหนเหรอ ต้องให้เกียรติลูกเรา ไม่สนใจว่าคุณจะทำอาชีพอะไร จะมาจากไหน แต่สำคัญเลยคือคุณต้องให้เกียรติกันปัจจุบันคุณสามีก็ดีเหมือนเดิมทุกอย่าง เราคุยกันเยอะมากอยู่ด้วยกันตลอด พี่เขาอายุห่างจากเรา แปด ปี เป็นผู้ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นประสบการณ์ชีวิตเขาเยอะกว่า มุมมองของเขา ประสบการณ์ของเขาจะสอนเราเยอะ ก็จะไว้ใจปรึกษาแค่พี่เขาคนเดียว แล้วเขาจะสอนเราว่าอย่าทำแบบในละครนะ แม้สามีกับลูกสะใภ้อย่าเด็ดขาด